สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวนครพนมกะว่าสิมาตำบักหุ่งครับพี่น้อง เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นจะกินตำบักหุ่งครับ นี่ครับ ก็สิตำบักหุ่งให้แม่บ้านกินครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็เตรียมบักหุ่ง เรียบร้อยละ พอดีพอดีแหละครับพ่อหมอ ครับโอเคกับมา บอกกันครับพี่น้อง การบอก บ่าวนครพนมกะ บอกบ่ค่อยคล่องปานใดหรอกครับ อืมนี่ร้านมา รุ่นน้ำครับ ร้านสามมารุ่นน้ำ อยากกินไหมคะส้มตำ อยากกินไหมคะ กินปะคะ โอ้ มือตากับกินน้ำมันไปเลย มือตานี่ครับ สอบเรียบบอกเรียบร้อยกับสาบานนครเนาะ บ่าวนครพนมกะคือเก่าแล้วครับ เน้นธรรมชาติ สูตรโบราณของแม่ ได้กินครับ ใส่เกลือ มีบางคนบอกว่าเป็นหยังคือบ่ใส่แนวขูด อันมัน บ่แม่นสูตรบ่าวนครพนมครับ บ่าวนครพนมมักสูตรแบบธรรมชาติเนาะ ครับ บ่าวนครพนมเนี่ย มืออยากดังๆเลยนะครับเนาะมีไงมีหน่อยครับ นี่ครับ ต้นใหญ่กับเกี่ยวกับขอบดีครับพี่น้อง ฟังเสียงเหรอ <laughs> นี่ครับ ครับต่อไปกัน พริกนะครับเนาะ ใส่มาพริก
หนูจะออกมาทำไม
จ้ะ กินไหมคะกินส้มตำไหมคะนี่ครับ
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลงใจเย็นเลยใจเย็นนะหลาน หลานมันใจอ่อนนะครับเนาะ หลานสาว เฮ้ยพอเพชรเพชรอุ้ยแสบมือค่ะไปล้างมือก่อนไป
เฮ้ยจะจับตาตัวเองไปเจ็บ
ไปล้างมือก่อนเดี๋ยวแสบมือไป นี่ครับตำมากินจักหน่อยก่อนครับให้มันแตกจักหน่อยก่อน กินจากดื้อๆนะครับ อืม สวดจ้ะเอาโอเคครับบานนี้ครับต่อไปกะ กระเทียมครับ อันนี้บ้านผมเอิ้นมะเขือเขือครับพี่น้อง ทางบ้านผมเนาะบ้านนครพนม มะเขือเขือ ตอนยังน้อยแถวบ้านปลูกด้วยครับ พากันปลูกเขาโรงงานครับตอนนั้น สมัยยังเป็นเด็กน้อยอยู่ โอเค ครับ มะนาว อันนี้ครับ มีดอกกันครับ อืม พอเอาไว้ไหมครับมันแข็งแห้ง ดูนี่ครับ มะนาวนี่ น้ำดีครับ อืม ครับมาเนี่ยกลับมา ขาดอะไรกันครับก็บางครั้งต้องแบบกินหวานเนี่ยหวานไว้ครับช้อนเดียว พอ นี่ก็ใส่แค่ ช้อนน้อยครับ อีกอย่างหนึ่งครับขาดไม่ได้ นี่น้ำปลาร้า โอ้นี่เป็นขอโฆษณาให้ให้นะครับเด้อ พี่ไม้ครับพี่ไม้
พี่ไม้พี่ไม้
ครับผม ของพี่ไม้นี่แซ่บครับ เดี๋ยวซิมือเบิ่งครับแซ่บบ่แซ่บ
เนื้อ
นี่ครับ โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง โอ้ย น้ำปลาแดกลงคอพี่น้องเอ้ย นี่ครับตอนใหญ่ก็มีนะครับเด้อ
ตัวนี้ยาวแฮง
นี่แหละครับบ้านนครพนมเป็น คลาสสิกจังซี่แหละครับ สีสันพี่น้องเป็นไงพี่น้อง โอเคครับ มา เอาเออเอา นะครับ
โอ้ยตากระบอกกิน บ่มีซอส อืม
เป็นยังไงครับ
จับจับจับแต่ว่าการนำป้าป่ะ
อันน้ำปลาโอ้เมื่อกี้ลืมใส่น้ำปลา
อืม
โอเคครับเมื่อกี้ลืมใส่น้ำปลาครับอ่าโอเค เป็นเทคนิคของบ้านความนุ่มอ่ะไป ครับ
ยังแต่กระโดดไปโอ้
ครับ อืมครับน้อง อืม โอเคครับตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเบานะครับเริ่มสิซิมนะครับเด้อขอหยิบนี่แหละครับ เลยครับ ยอดเลย
เป็นเสียงปีใหม่
โอเคค่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่อ่ะ
แซ่บไหมคะแซ่บไหมคะ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง
อ่ะ
บ้านของเจ้านายครับ อ่า
บางครั้งเนี่ยมันรู้สึกว่ามันยากนะกว่าจะได้กินอยู่โอ้ย
นี่ครับ มือนี้ก็มีอ่าแกงขี้เหล็กครับมาจากอ่า หนองบัวลำพูครับ แล้วก็ ไอ้ ปูครับออมปูมาจากอ่า มาจากไอ้
ใช่
ขอนแก่นบ่หรือ
ของเจนของเจน
อิ่มแล้วเหรอ
ขอนแก่นครับนี่ครับ อันนี้ส้มตำบ่าวนครพนมครับ
อืม
อันนี้ก็มีปลาทูมาจาก แม่กลองนะครับเนาะ โอเคครับ
ต้องหาน้ำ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 ไม่กิน
น้ำอยู่ในออฟฟิศ
โอเคครับ
ผู้บริการดี
อืม อ๋อเจนไปเอารถอยู่
เอามา
นี่หลานสาว กินอะไรคะ
น้ำหก
น้ำโค้ก อร่อยไหมคะน้ำโค้ก
ไหวเลย
อร่อย
เหรอ อืมกินน้ำโค้กอร่อย กินอย่ากินเยอะนะคะเด็กเขาไม่ให้กินเยอะค่ะ
รู้ว่าเป็นขี้เหล็ก
ไม่เปิดไม่ซื้อ
หืม ซื้อมาบอก
อืมอันละห้าบาท ก้อนละห้าบาท
มองไม่เห็นเปลี่ยนเรา
มีเวลาขี่รถไปเก็บเนาะ โอ้หน้าบ้านยังเคยดีนะคุณโดเนาะ
หน้าบ้าน
ทางไปบ้าน
ขี่รถไปหยิบที่ สุรินทร์น่ะ ถ้าไปเก็บที่สุรินทร์ไปเก็บที่บ้านคุณก็ได้หมดเนี่ย
ก็ไม่มีเวลาเก็บ มีแต่ขึ้นยอดสวยๆเลยเนาะ
เอาใหม่แล้วผมไม่
เอาขวดเล็กมา เอาเล็กมา
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ